สวัสดีทุกท่าน ลองนึกภาพตามนะครับ คุณอยู่ในหมู่บ้านอันเงียบสงบที่เชียงใหม่ ที่ซึ่งคุณปรีชา ชาวสวนชาวไทยวัย 65 ปี ดูแลสวนกล้วยไม้ของเขาทุกวัน เช้าวันหนึ่ง เขาตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการปวดคอและบ่าอย่างรุนแรง พร้อมกับอาการวิงเวียนจนเกือบล้มเมื่อพยายามลุกขึ้น ในตอนแรกเขาคิดว่าเป็นเพียงเพราะอายุมากและทำงานหนัก แต่ความเจ็บปวดนั้นยืดเยื้อ ลามไปถึงอาการชาที่แขน และเพียงไม่กี่สัปดาห์ต่อมา โรคหลอดเลือดสมองก็โจมตีเขาอย่างกระทันหัน เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาไปอย่างสิ้นเชิง เรื่องราวนี้ไม่ได้หายาก และวันนี้เราจะมาสำรวจลึกถึงสัญญาณเตือนจากร่างกายที่ผู้สูงวัยหลายคนมองข้ามไป ความเจ็บปวดที่ดูเหมือนธรรมดา อาจเป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือเร่งด่วนจากสมองและระบบหัวใจหลอดเลือด ช่วยให้เราหลีกเลี่ยงโศกนาฏกรรมของโรคหลอดเลือดสมอง ฆาตกรเงียบที่ครองอันดับ 2 ของโลก คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมอาการปวดเพียงเล็กน้อยถึงนำไปสู่ผลกระทบร้ายแรงได้ และเราจะรับรู้และลงมือทันเวลาได้อย่างไร มาร่วมกับผม ผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างเนื้อหาสุขภาพที่มีประสบการณ์กว่า 10 ปีในประเทศไทย วิเคราะห์อย่างละเอียดถึง 3 ตำแหน่งของความเจ็บปวดในร่างกาย ที่บ่งบอกถึงความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมอง ดูวิดีโอนี้จนจบเพื่อเตรียมความรู้ที่ช่วยชีวิตได้ และอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่าง คุณเคยเจออาการปวดแบบนี้หรือไม่ แชร์เพื่อให้เราเรียนรู้ร่วมกันนะครับ เริ่มต้นด้วยสัญญาณแรก อาการปวดบริเวณคอและบ่า สัญญาณของการอุดตันในหลอดเลือดสมอง คุณรู้หรือไม่ว่าบริเวณคอและบ่า ไม่เพียงแต่รับน้ำหนักจากท่าทางประจำวัน แต่ยังเป็นสะพานสำคัญที่นำเลือดที่มีออกซิเจนไปเลี้ยงสมอง ในผู้สูงวัย หลอดเลือดแดงคาโรติด และหลอดเลือดแดงกระดูกสันหลัง ส่วนคอมักเกิดการสะสมของคราบไขมัน กระบวนการที่คอเลสเตอรอลและไขมันสะสมทำให้หลอดเลือดตีบเหมือนท่อน้ำที่อุดตันทีละน้อย ส่งผลให้สมองขาดเลือดเรื้อรัง สมองไม่ได้รับสารอาหารเพียงพอทำให้เกิดอาการปวดหน่วงๆทำไมต้องใส่ใจ เพราะหากมองข้ามไปอาจพัฒนาเป็นโรคหลอดเลือดสมองเมื่อการอุดตันสมบูรณ์ทำให้เซลล์สมองนับล้านตายในไม่กี่นาที จะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นอาการนี้ อาการปวดจากสมองขาดเลือดมักยืดเยื้อ รุนแรงขึ้นเมื่อคุณหมุนศีรษะ ก้มเงย หรือเปลี่ยนท่าทางกระทันหัน ต่างจากปวดกล้ามเนื้อทั่วไปที่หายไปหลังพักผ่อน อาจมาพร้อมกับอาการวิงเวียนเหมือนโลกหมุน ศีรษะหนักอึ้ง คลื่นไส้เล็กน้อย หรือชาที่แขนขาหนึ่งข้างทำให้เสียสมดุลขณะเดิน ลองตรวจสอบดู หากเจออาการนี้ลองลุกขึ้นช้าๆ และสังเกตว่าอาการแย่ลงหรือไม่ วิธีรับมือขั้นแรกไปโรงพยาบาลทันที ขออัลตราซาวด์ดอปเปลอร์หลอดเลือดคาโรติดหรือ MRI เพื่อตรวจความตีบของหลอดเลือด วิธีนี้ช่วยตรวจพบตั้งแต่เนิ่น สามารถรักษาด้วยยาละลายลิ่มเลือดหรือผ่าตัดหากจำเป็น ขั้นที่ 2 วัดความดันโลหิตทุกเช้า เพราะความดันสูงตอนเช้าเป็นสาเหตุหลักของโรคหลอดเลือดสมอง รักษาให้ต่ำกว่า 140 90 มปปรอดตามคำแนะนำแพทย์ ควบคู่กับอาหารลดเกลือ ขั้นที่ 3 ออกกำลังกายเบาๆวันละ 3-5 นาที หมุนคอช้าๆ เอียงศีรษะทั้งสองข้างโดยไม่ออกแรงมาก ช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิต แต่ห้ามหักคอแรงๆ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บหลอดเลือด สุดท้าย ปรับท่านั่งนอน ใช้หมอนต่ำให้คอตรง ลุกขึ้นช้าๆ โดยมีที่ยึดหลีกเลี่ยงการก้มนานขณะทำงาน การทำตามขั้นตอนเหล่านี้ไม่เพียงลดอาการปวด แต่ยังลดความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองได้ถึง 30% ตามงานวิจัยของสมาคมโรคหัวใจแห่งประเทศไทย คุณคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับสัญญาณนี้ คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์เพื่อทำให้วิดีโอนี้มีประโยชน์ยิ่งขึ้น ต่อไป สัญญาณที่ 2 อาการเจ็บแน่นหน้าอก สัญญาณโรคหลอดเลือดสมองที่มาจากหัวใจ หัวใจไม่ใช่แค่เครื่องสูบน้ำเลือด แต่ยังเป็นต้นตอของ 15-20% ของโรคหลอดเลือดสมอง จากลิ่มเลือด ลิ่มเลือดที่เกิดในหัวใจแล้วไหลไปอุดตันสมองถ้าอาการเจ็บแน่นหน้าอกนำคันน้ำแนนที่ อำให้สมองตาย ทำไมเกิดขึ้น ในวัยสูงอายุ โรคประจำตัว เช่น ความดันโลหิตสูง เบาหวาน หรือคอเลสเตอรอลสูง ทำให้หัวใจขาดเลือด นำไปสู่ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ สร้างโอกาสให้ลิ่มเลือดเกิดขึ้น จะรู้ได้อย่างไร อาการเจ็บมักบีบรัดที่หน้าอกด้านซ้าย รู้สึกเหมือนถูกบีบแน่น ลามไปที่ไหล่ซ้าย แขน หรือแม้แต่ขากรรไกรหรือหลัง เกิดขึ้นเมื่อออกแรง เช่น เดินเร็ว ขึ้นบันได หรือยกของหนัก และลดลงเมื่อพักผ่อน อาจมาพร้อมกับหายใจลำบาก หายใจสั้นถี่ หัวใจเต้นเร็วหรือไม่สม่ำเสมอ ตรวจได้ด้วยเครื่องวัดชีพจรที่บ้าน โดยเฉพาะถ้ามีประวัติโรคหัวใจถือเป็นสัญญาณแดงวิธีรับมือ ขั้นแรกหยุดกิจกรรมทันที นอนตะแคงหายใจลึกเพื่อลดภาระหัวใจ ขั้นที่ 2 หากเจ็บนานเกิน 5 นาที พร้อมเหงื่อออกหรือวิงเวียน โทรเรียกรถพยาบาลทันที ในไทยคือ 1669 อย่าขับรถเองเพราะอาจแย่ลง ขั้นที่ 3 ตรวจหัวใจเป็นประจำอย่างน้อย 6 เดือนครั้งหากอายุเกิน 60 ปีด้วยคลื่นไฟฟ้าหัวใจ อัลตราซาวด์หัวใจ และตรวจจังหวะหัวใจ 24 ชั่วโมงเพื่อตรวจหาภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะตั้งแต่เนิ่นขั้นที่ 4 ปรับวิถีชีวิต กินปลาที่มีโอเมก้า 3 เช่น ปลาแซลมอนไทย เดิน 30 นาที วันด้วยความเร็วปานกลาง และควบคุมน้ำหนักเพื่อลดภาระหัวใจ การกระทำเหล่านี้ไม่เพียงช่วยหัวใจ แต่ยังปกป้องสมองตามแนวทางของกระทรวงสาธารณสุขไทย คุณตรวจหัวใจครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ลองท้าทายตัวเอง เดินเร็ว 10 นาที แล้วสังเกตร่างกาย จากนั้นคอมเมนต์ผลลัพธ์ สัญญาณที่ 3 ปวดศีรษะด้านเดียว พร้อมอาการชาอ่อนแรงที่แขนขา สัญญาณสมองขาดเลือดชั่วคราว นี่คือสัญญาณสุดท้าย ก่อนโรคหลอดเลือดสมองจริง หลอดเลือดสมองอุดตันชั่วคราว ขัดขวางเลือดไปเลี้ยงสมองในเวลาไม่กี่นาทีถึงชั่วโมง ทำไมอันตราย เพราะ 1 3 ของผู้ที่มีอาการนี้จะเกิดโรคหลอดเลือดสมองหนักในไม่กี่สัปดาห์ ตามสถิติขององค์การอนามัยโลก มันเหมือนโรคหลอดเลือดสมองแต่หายเอง ทำให้หลงคิดว่าปลอดภัยจะรู้ได้อย่างไร ปวดศีรษะกะทันหัน รุนแรงด้านเดียวเหมือนถูกตีด้วยค้อน แตกต่างจากปวดจากความเครียดทั่วไป มาพร้อมกับอาการชา ครึ่งหน้า ปากเบี้ยว แขนขา ครึ่งตัวอ่อนแรง เช่น มือขวาจับของไม่แน่น เสียสมดุลเหมือนเมารถ พูดติดขัดใช้คำผิด หรือตาพร่ากะทันหัน อาการเริ่มเร็วและหายเร็ว แต่อย่ารอช้า วิธีรับมือขั้นแรก โทรเรียกรถพยาบาลทันที 1669 ในไทยจดเวลาที่อาการเริ่ม เพราะช่วงเวลาทองสำหรับยาละลายลิ่มเลือด คือ 3 4 5 ชั่วโมงแรกขั้นที่ 2 อย่าใช้ยาแก้ปวดหรือนวด เพราะอาจบดบังอาการหรือแย่ลง หากเป็นเลือดออกในสมอง ขั้นที่ 3 หลังช่วยเหลือฉุกเฉิน ตรวจเชิงลึกด้วย CT สแกนหรือ MRI สมอง เพื่อหาสาเหตุ เช่น หลอดเลือดตีบ และใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือดหากจำเป็น ขั้นที่ 4 ป้องกันระยะยาว เพิ่มผักผลไม้ที่มีโพแทสเซียม เช่น กล้วยไทย ฝึกโยคะเพื่อสมดุล 20 นาทีวัน และตรวจน้ำตาลในเลือด หากเป็นเบาหวาน การทำเช่นนี้ลดความเสี่ยงการเกิดซ้ำได้มาก คุณสังเกตอาการนี้ในคนใกล้ตัวหรือยัง คอมเมนต์เพื่อเตือนกันและกัน ก่อนจบมาสำรวจวิธีป้องกันโรคหลอดเลือดสมองด้วยเคล็ดลับล่าสุดจากสมาคมโรคหัวใจอเมริกา ปี 2025 โรคหลอดเลือดสมองไม่ใช่โชคชะตา 80% ของกรณีสามารถป้องกันได้ด้วยการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตง่ายๆ ลองนึกภาพคุณเป็นคุณนิตยา พนักงานออฟฟิศเกษียณในภูเก็ต ที่เคยกลัวโรคหลอดเลือดสมองเพราะประวัติครอบครัวด้วยการปรับนิสัยง่ายๆ เธอไม่เพียงมีสุขภาพดี แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนบ้าน แล้วเราต้องทำอะไร ทำไมสำคัญ และทำอย่างไรให้ได้ผล มาดูกัน อย่างแรก อาหารเพื่อสุขภาพคือกุญแจสำคัญ อาหารแบบเมดิเตอร์เรเนียน ผักผลไม้ ปลาน้ำมันมะกอก ได้รับการแนะนำโดยอาหารทำไม เพราะลดคอเลสเตอรอลเลว ป้องกันคราบไขมันอุดตันหลอดเลือด ช่วยให้รู้สึกเบาสบาย ผิวพรรณสดใส และลดน้ำหนักโดยไม่ต้องอดอาหาร ทำอย่างไร ขั้นแรก ซื้อผักใบเขียว กล้วยปลากระพงไทย ขั้นที่ 2 กินมื้อเช้าด้วยข้าวโอ๊ตและผลไม้ มื้อเที่ยงสลัดน้ำมันมะกอก มื้อเย็นปลาหนึ่ง จุดตรวจสอบ หลัง 2 สัปดาห์ วัดความดันโลหิต หากต่ำกว่า 140 90 มมปอด คุณมาถูกทาง คุณชอบเมนูไหนในอาหารนี้ คอมเมนต์แชร์เลย อย่างที่ 2 ออกกำลังกาย 150 นาที สัปดาห์เดินโยคะหรือปั่นจักรยาน ทำไม เพราะเพิ่มการไหลเวียนโลหิต ลดความดันโลหิตให้พลังงานและนอนหลับดี ทำอย่างไร เริ่มด้วยเดิน 30 นาที ตอนเช้าในสวนสาธารณะสลับกับโยคะ 20 นาที 3 ครั้งสัปดาห์ จุดตรวจสอบหลัง 1 เดือน หากเดินไม่เหนื่อย และความดันลด 5 มม. ปลอดให้ทำต่อคุณจะเลือกกิจกรรมอะไร ลองท้าทายตัวเองและคอมเมนต์ผลลัพธ์ สุดท้ายควบคุมความเครียดและนอนให้พอ 7 9 ชั่วโมง ทำไม ความเครียดทำให้หลอดเลือดหดตัว เพิ่มความเสี่ยง โรคหลอดเลือดสมอง การนอนพอกทำให้สดชื่น ใจสงบ ทำอย่างไร นั่งสมาธิ 10 นาที วัน ปิดโทรศัพท์ 1 ชั่วโมงก่อนนอน จุดตรวจสอบ หากนอนหลับดีขึ้นใน 2 สัปดาห์ให้ทำต่อ คุณจัดการความเครียดอย่างไร แชร์เคล็ดลับในคอมเมนต์ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เหล่านี้ ซึ่งอิงจากวิทยาศาสตร์ล่าสุด ช่วยให้คุณมีสุขภาพดี หลีกเลี่ยงโรคหลอดเลือดสมอง เริ่มทำวันนี้เพื่ออนาคตที่แข็งแรง สรุป 3 ตำแหน่งของความเจ็บปวด คอบ่า หน้าอกด้านซ้าย ศีรษะด้านเดียวพร้อมชาอ่อนแรง ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แต่เป็นสัญญาณร้องขอความช่วยเหลือจากร่างกาย เพื่อป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง โรคที่ฆ่าชีวิต 11% ทั่วโลก ด้วยการฟังร่างกาย ตรวจสุขภาพเป็นประจำ และปรับวิถีชีวิต เช่น กินอาหารสมดุล ออกกำลังกายสม่ำเสมอ คุณสามารถลดความเสี่ยงได้ถึง 80% เพื่อสนับสนุนเพิ่มเติม ลองพิจารณาผลิตภัณฑ์เสริมจากสมุนไพรที่มีเอนไซม์สลายลิ่มเลือด และปกป้องหลอดเลือด เช่น ผลิตภัณฑ์ที่มีนัตโตไคเนสจากถั่วเหลืองหมักหรือสารสกัดจากกระเทียม ช่วยเพิ่มการไหลเวียนโดยไม่ทดแทนยาจากแพทย์ หากต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม ติดต่อสายด่วนด้านการแพทย์ท้องถิ่น เพื่อรับความช่วยเหลือฟรี วิดีโอนี้ให้คุณค่าอะไรกับคุณ กดไลค์หากมีประโยชน์ แชร์ให้คนที่คุณรักเพื่อเผยแพร่ความรู้ช่วยชีวิต คอมเมนต์เรื่องราวส่วนตัวเพื่อแลกเปลี่ยนกัน และสมัครสมาชิกช่องเพื่อรับวิดีโอสุขภาพทุกสัปดาห์ มาร่วมกันมีสุขภาพดี มีความสุขกับครอบครัว แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า